Say hi Say hi class สิบสี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีบ่ายสองห้าสิบแปดจะบ่ายสามแล้ววันนี้ภารกิจทุกอย่างลุล่วงแล้วนะคะ ก็คือทำอาหารให้พี่ลีโอสุนัขน้อยวัยเจ็ดขวบของหมอ ล้างจานแบบเยอะมาก วันเดียว คนเดียวแบบเยอะมาก ล้างจานคว่ำเรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว อากาศก็สรวนสะเลสะครึ้มมาก เมื่อคืนหนาวมากอะ เมื่อคืนบ้านสวนดอนชบา ยี่สิบสาม องศาคิดดูค่ะ แล้วก็ จะบอกว่าเพิ่งฟื้นไข้ใช่ไหม เพิ่งฟื้นไข้ วันนี้ก็ยังจะเป็นลมประคองร่างออกไปข้างนอก แป๊บหนึ่งก็จะเป็นลม หน้ายังซีดมาก แล้วก็กำลังวังชายังไม่ได้กลับมา กลับมาแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังอีก แปดสิบ อะ ชีวิตหนอ เดี๋ยวอาบน้ำตอนเย็นเลย ช่วงนี้ชุดนอนทั้งวันนะ ก็คืออาบน้ำวันละครั้งตอนเย็นรอบเดียวเลย เพราะว่าพลังงานไม่ดีอะ แล้วพอเราไปโดนความเย็นเยอะๆ เราก็จะแบบว่า เป็นคนไม่ได้ขี้เกียจอาบน้ำนะคะ หมอเป็นคนชอบอาบน้ำ หมอไม่ชอบการแต่งตัว ไม่ชอบ มันกินเวลาเราไปเยอะ แล้วก็ยิ่งถ้าเราป่วยๆเนี่ย พอเราแต่งตัวเหนื่อยอะ เหนื่อย ยืนเหนื่อย มัน ตอนนี้แค่นั่งหายใจยังเหนื่อยเลยค่ะ คือมันซีดมากตอนนี้ แล้วก็ หน้าสดอาจจะซีดมาก ซีดเหมือนไก่ต้มเลย ซีดเหมือนคนเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ป่วยรอบนี้ก็สาหัสสากรรจ์ แล้วก็จะบอกว่า เอ่อ กลับมาที่เรื่องว่าเป็นคนชอบอาบน้ำ อาบน้ำเป็นทีชั่วโมง แต่เป็นคนขี้เกียจแต่งตัว หมายถึงว่าแต่งตัวชอบแฟชั่นนู่นนี่นั่น แต่ว่าเวลาเราป่วยอะ ยืนนานๆมันเหนื่อย ทาครีม ทาโลชั่น ซึ่งก็ไม่ได้ซับซ้อนนะคะ เป็นคนไม่ได้มีรองพื้นอะไร เค เอ ตัวเดียวจบ ใช้แป้งฝุ่นอองฟองจบ เอ่อ เมคอัพก็ใช้แค่ blush on นู่นนี่นั่น หมอไม่ได้ใช้ cushion อะไรเหมือนคนอื่นเขา ก็คือเน้นดูแลผิวหน้าของเราให้ ให้มีปัญหาน้อยที่สุด พอหน้าเราไม่มีปัญหาเราจะใช้ เราไม่ต้องการตัวช่วยเยอะค่ะ หมอไม่ได้ต้องการแบบ ไอ้ที่เขาโบ๊ะกันแบบ สิบแปด ชั้นอะ หมอทำไม่ได้นะ หมอตรง ขนาดเวลาเมคอัพจริงๆอะ แป้งที่ใช้ก็จะเป็นแค่แป้งฝุ่น แป้งอองฟอง ตอนนี้ใช้อองฟอง เมื่อก่อนใช้จอร์นสัน แล้วรู้สึกว่า แล้วรู้สึกว่าจอร์นสันตอนนี้เนื้อแป้งมันใช้งานไม่ได้เลยอะ มันมันแบบ มันลื่นแบบแปลกๆอะ อืม รสล่าสุดที่ซื้อมาใช้ก็เปลี่ยนเป็นอองฟองของ บี เอส ซี อะค่ะ ก็นั่นแหละ นี่ขนาดอัดคลิปยังเหนื่อยเลยค่ะ รอบนี้ป่วยไปเป็นครึ่งเดือน เหนื่อย สองวีคที่ผ่านมาเหนื่อย แล้วมันเป็นพีคช่วงที่พีคๆอะ ห้าวันอะ ห้าวันที่พีคก่อนที่เนี่ยจะฟื้นขึ้นมาเนี่ย คือไม่ออกไปไหนเลยอะ ขับรถไม่ไหว ตาฝ้าฟางหมดเลย คือมองอะไรไม่ค่อยเห็นด้วย ก็อย่างที่โรคเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็ที่คุณหญิงแมงมุมก็เป็นเห็นไหมคะ จะเสียการเสียสายตานู่นนี่นั่น มอง มีโอกาสที่จะมองไม่เห็นไปเลย ก็คือ เอส แอล อี โรคพุ่มพวงเนี่ย ถ้าเรารักษาทางวิทยาการการแพทย์เยอะๆ ไปโฟกัสทางนู้นเยอะๆอะ แต่ก็ต้องโฟกัสในกรณีที่มันไม่ไหวจริงๆ เก็ตไหมคะ มันจะทำให้ตับไตไส้พุงของเรามัน พอเราทานยาไปเยอะๆอะ เรารักษาสิ่งนี้ รักษาโรคนี้เพื่อที่จะไปเป็นอีกสิ่งหนึ่ง แล้วเราก็จะตุยกับ กับโรคอื่นที่เป็นแทรกซ้อนมากกว่าต้นโรครอยโรคเดิม เก็ตไหม เพราะฉะนั้นหมอก็เลยต้องใช้จิตรักษาร่าง แต่รอบนี้บอบช้ำตรงที่ คือถ้าตับไตไส้พุงข้างในมันบอกได้มันคุณหมอมันเดือดมากๆอะ กับความระอุที่มันเกิดขึ้นน่ะคือมันเดือดมาก แล้วก็ตัดผม อยากตัดสั้นเหมือนกันนะ อยากตัดบ๊อบเทนะ ตัดบ๊อบเทแบบเนี้ยได้ไหม คิมิโนโตโกโตโกโต นี่ที่ทิ้งร่องรอยไว้เห็นไหม มันจะเป็นรอยเหมือนกับโดนน้ำร้อนลวกอะ เหมือนกับไฟคลอกอะค่ะ เต็มเลยอะ หน้าดีขึ้นแล้ว เหลือที่คอที่ยังต้องเยียวยาตัวเอง ขา แขนไม่เยอะรอบนี้ แขน แขนโอเค มันมีบางรอบแขนแบบเป็นเกล็ดงู เกล็ดปลา เกล็ดพญานาคเลยอะ มันร้อนชนิดที่แบบว่าพลุ้งพล่านอะ คือคลั่งได้ ถ้าคุมจิตไม่อยู่คือคลั่งได้
ที่สุดแห่งการบริการ
เนาะ ก็ใครที่ป่วยอยู่ก็หา
ที่สุดของงานฝีมือ ที่สุดของคุณภาพ
สายทาง
มองหากล้องวงจรปิดเมืองคอน
แห่งจิตวิญญาณของตัวเองให้เจอ
ต้อง
หา กลไกของความเป็นกลางของ
Vision World Technology ที่นี่ที่เดียว
ร่างของเราให้เจอแล้วหาสิ่งที่เหมาะสมกับ
พิกัดถนนประตูลอดสองคูหา สังเกตป้ายสีแดงติดร้านคาวตอง
กับความเป็นเราให้เจอนะคะเพราะบางทีเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับเคมีภัณฑ์ขนาดนั้นหรือการใช้
จำหน่ายกล้องวงจรปิดคุณภาพดีราคาประหยัด รับประกันยาวๆพร้อมดูแลหลังการขายราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
ยาฝรั่งจ๋าขนาดนั้น เนอะ แต่ก็เข้าใจค่ะว่า
บาทเท่านั้น กล้องวงจรปิดคุณภาพดี
เวลา
ติดตั้งง่ายต้อง
ยาคือทางออก เดียวและทางเลือกเดียวก็เข้าใจแต่หมอเติบโตมาคือเราเป็นบ้านสวน
Vision World Technology ประตูลอดเท่านั้นเปิดให้บริการทุกวัน
เราก็มีธรรมชาติเยียวยา
ยินดีให้บริการและต้อนรับทุกท่าน
และเราก็ยังเชื่อใน
สนใจติดต่อโทรศูนย์
รางจืด
แปดศูนย์ แปดแปดสาม
ในผักตำลึง
ศูนย์เจ็ดสี่สาม
ในมะละกออะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจไหม
เราพร้อมแล้วที่จะให้บริการลูกค้าอย่างมืออาชีพ
มันทานอย่างหนึ่งเพื่อเยียวเยียวยาอย่างหนึ่ง แล้วก็น้ำตะไคร้อะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็พยายามใช้พลังงานของหลักการของชีวจิตให้มากๆนะคะ
บุญพืชผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรคุณภาพดี
ก็ทุกใจต้องการไกด์ไลน์ชีวิต เช็คดวงก็บ้านเขียวค่ะ ไอ ดี บี ไอ พี วาย ดับเบิลยู แปดแปด นะคะ ก็เช็คดวงกับหมอก็ได้ทุกวัน จริงๆตอนหมอป่วยหมอก็สานภารกิจปกติแต่เน้นกลางคืน เพราะกลางวันร่างจะร่วง กลางวันเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวมากๆ พอกลางคืนมันจะเป็นได้ฟื้นคืนชีพมาบ้าง แต่ตอนไม่ป่วยเราก็ใช้ชีวิตกลางคืนมากกว่ากลางวันอยู่แล้ว เป็น มนุษย์ค้างคาวจากดาวพลูโตนะคะ My name is แม่หมอใบปลิว My name is สวัสดีวิถีแม่หมอใบปลิว สวัสดีวิถีแม่หมอสายติชีวิตมีดีไซน์ สวัสดีวิถีมนุษย์อันโกะมนุษย์ล้น นะคะ สวัสดีวิถีมนุษย์ค้างคาวจากดาวพลูโต สวัสดีวิถีแม่มดน้อยร้อยโพสต์ โพสต์เยอะมากเราวันๆ เอื้อมละอากันได้เลยแหละ คือถ้าไม่
ยี่สิบสี่ ปี บุญพืชยืนหยัดยืนยันเคียงข้างเกษตรกรไทย
ไม่ใช่จริงๆอะถ้าหมอไม่ใช่สำหรับคนจริงๆอะเขาก็จะทนความ เว่นเวอร์ของหมอไม่ไหว ความเยอะ
ต้าซ่าสารสกัดจากพืชธรรมชาติที่คือการบำรุงถึงระดับเซลล์ของพืชแต่กับทุเรียนเนี่ยประมาณเก้าปีดีนะฮะเอามาแนะนำคนอื่นเราต้องประกาศทิ้งตะกาให้ตลอดเลยก็ดีนะฮะใบเขียวดำดีนะตอนมีลูกอะลูกเขียวนะหนามเขียวดีนะแต่ถ้าคลุมไว้ดินไว้มันจะมันจะเขียวดียาฆ่าแมลงอย่างไรน้อยคือคุณคุณนะครับดีทุกอย่างเพียได้แตกไม่อ่อนออกดอกกับลูกใหญ่ฮะโรคแมลงก็กวนด้วย
ความอีลุงตุงนางของหมอไม่ไหวหรอกค่ะเพราะงั้นกัลยาณมิตรที่อยู่กับหมอในทุกวันเนี้ย คือเขามองข้ามตรงนั้นได้หมดและรับ ตัวตนที่แท้จริงของหมอได้จริงๆซึ่งก็กราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกมิตรภาพ ทุก คอมเมนต์ทุกคำติชมทุกอะไรอะก็อ่านหมด นะคะอ่านหมดรับรู้รับทราบแล้วก็ขอบคุณมากๆชีวิตมันไม่ได้มีแค่คำชมมันต้องมีคำติเพื่อให้เรา
ประหยัดยาประหยัดปุ๋ยอะต้นแก่ลูกใหญ่เลยแทงตลอดอะป้าป้าไว้ฉีดพวกสวนผักพวกถั่วพวกพริกอะไรเงี้ยงามดีนะมันก็งามมันก็ติดดีแมลงก็ไม่ค่อยรบกวนบำรุงเลือด
มันบาลันซ์อะมันต้องสมดุลน่ะค่ะ เล่นถูกชมมากๆวันหนึ่งมันก็เป็นการเป็นความธรรมดาที่ไม่ได้ special เก็ตไหม นานๆเราถูกชมทีเราจะรู้สึกว่า เออชีวิตมันก็ดีนะ special ดีนะแต่หมอต้องเรียนแจ้งก่อนว่าหมอเป็นคนไม่ค่อยได้อินอะไรขนาดนั้น
บำรุงงาม บำรุงให้เซลล์ของพืชสมบูรณ์แข็งแรงต้าป่างามบุญฮือบุญฮือยืนหยัดยืนหยัดเคียงข้างเกษตรกรไทย
คือหมออยู่บนพื้นฐานความจริงถ้าวันนี้หมอหน้าซีดมาก แล้วมีคนมาทักว่าน้องหน้าใสจังเลย แบบ โอ้ วันนี้แบบ คิคุอย่างนู้นอย่างนี้ เราก็จะบอกว่า เออ เราป่วยนะ ไม่ขนาดนั้น แต่เราเข้าใจเขา แต่จิตเซนส์เราก็จะสัมผัสได้อีกอะว่ามันจริงปลอมขนาดไหน
หากที่มีปัญหาสุขภาพอย่าเพิ่งท้อแท้เหนื่อยหน่ายและหมดกำลังใจมาแล้วเอาตองรสสุนทร
คือบางคนมาจากใจจริงก็มี คือคือความ เขา เราไปทัดจิตเขาในบางมุม แล้วมันมาจาก
ช่วยในการบรรเทาร่างกายน้ำสมุนไพรข้าวตองรสสุนทร
สิ่งนั้นจริง ๆที่ออกมาจากกมลและความรู้สึกของเขาก็มีค่ะ แต่เพียงแต่หมอฟังคลื่นจิตของหมอมากๆว่า
ไม่ใช่ยาแต่เป็นตัวเสริมอาหารเพื่อสุขภาพสูตรผสมเข้มข้น
ชัวร์หรือมั่วนิ่มเก็ตไหมคะสำหรับวันนี้ก็ไปละ
ของแท้แน่นอน เปิดแล้วไม่ต้องแช่เย็น
บ๊ายบาย อยากร้องเพลงนะแต่ไม่ค่อยมีกำลังและไม่รู้จะร้องเพลงอะไร
สนใจติดต่อ ศูนย์สมุนไพรข้าวตองนครศรีธรรมราช
ฉันก็เหมือนเรือลำหนึ่งน้อย
โทร ศูนย์แปดหนึ่ง
ที่ลอยมา
ห้าหกเก้า
คลื่นลมได้พัดพาจนไม่รู้ที่ใด
สามเก้าสองหนึ่ง
เหมือนฝนที่โปรย
มาแล้ว มาแล้ว
มากลางฝน
ปุ๋ยอาชาดิน
อันโปรยปลาย
ปุ๋ยอาชาดิน สูตรสามเกลอ
ร่มไม้ให้พักกาย
ได้ผลดีที่ พิสูจน์แล้วไม่ว่าจะเป็นต้นปาล์มมังคุดทุเรียนต้นยางและพืชผักสวนครัวทุกชนิดปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพตัวจริงใช้แล้วไม่ทำให้ท่านต้องผิดหวัง
ฉันไม่มี เมื่อได้พบเธอ ฉันได้พบกำลังใจ ข้ามเลยได้ไหมจำเนื้อไม่ได้ หนึ่งชีวิตที่ฉันมี
ปุ๋ยอาชาดิน เรามีบริการส่งถึงที่
หมดใจนี้
สนใจติดต่อตัวตัวแทนจังหวัดนครศรีธรรมราชโทรศัพท์ศูนย์แปดหนึ่ง
ฉันให้เธอ จบแล้วการเดินทาง อันโดดเดี่ยว
ห้าหกเก้า
จากวันนี้ทั้งสองกาย
สามเก้าสองหนึ่ง ย้ำ
เราจะใช
ศูนย์แปดหนึ่ง
้ หัวใจเดียว
ห้าหกเก้า
ต่อเติมความผูกพัน
สามเก้าสองหนึ่ง
ที่เรามี จะใช้ทุกนาทีเพื่อรักเธอ ไม่มีแรงเลย
คุณกำลังติดตามรับฟัง
สองคน
เอฟ เอ็มแปดสิบแปดจุดศูนย์
สองกาย
เมกะเฮิรตซ์
หัวใจเดียวไปละ
ท่าฟ้าเรดิโอ
บ๊ายบาย see you ค่ะ see you again next time ไปละบ๊ายบาย
ออก อากาศจากอาคารเลขที่หกทับสิบเอ็ดถนนประตูลอดตำบลในเมือง
จุ๊บจุ๊บกิ้วกิ้ว กิ้วกิ้ว
อำเภอเมือง
จุ๊บจุ๊บ
จังหวัดนครศรีธรรมราช ออกอากาศตั้งแต่